สวัสดีครับ Up to Me คันที่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะซองพกนอกนะครับ เขาบอกว่าเป็นวัสดุ Kydex เค วาย ดี อี เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูว่า มันเป็นยังไง อันนี้รับมาใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ยังไม่ลองแกะดูนะครับ ก็สั่งตัดเฉพาะ เฉพาะรุ่น รุ่นที่สั่งมาก็จะเป็น Glock นะครับ Glock สิบเก้า เดี๋ยวลองมาดูนะครับ เป็นแพ็กเกจลักษณะแบบนี้นะครับ กันแบงคอก ก็เดี๋ยว ท่านใดที่สนใจก็ลองดูนะครับ ตามที่อยู่นี้ อันนี้อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือมา มาลองดูเฉยๆ เออว่ามัน เฮ้ยมันดีหรือไม่ดียังไง ปึ๊บ ตัวนี้สั่งตัดนะครับ ก็คือเว้นดอทนะครับ เว้นดอท แล้วก็ มีตัวนี้ นะครับ จะเป็นตัวที่เอาไว้ แนบนะครับ ทำให้มันแนบกับ ตัวพุงนะครับ ตัวพุงเป็นซองพกในนะครับ แล้วก็ เว้าเว้นดอทด้วย เดี๋ยวลองติดตั้ง ใส่เข้าไปในตัวปืนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซองพื้นบ้านนะครับ ซองพื้นบ้าน อ่ะ เดี๋ยวเราลองลองดูนะครับ ปุ๊บ อ่า โอ้โห ฟิตดีนะฮะ ไม่ขยับไปเยอะ ไม่ขยับไปเยื่อนแบบเลื่อนแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็เข้าล็อกเข้ามุมเข้าเหลี่ยมนะครับ ขนาดว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ส่งปืนไปให้ทำนะครับ เขาก็ทำมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ก็สำหรับ การแบงคอกนะครับ ปืนซองปืนพกในวัสดุ Kydex นะครับ ลองดูนะครับ พี่ๆคนไหน สนใจ นะมันก็กระชับดีนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ สวัสดีครับ